ลองคิดดูนะครับว่าผู้ช่วย AI ที่เจ๋งที่สุดเนี่ยไม่ใช่แค่ตัวที่รู้ทุกเรื่องในโลก แต่ต้องเป็นตัวที่รู้จักโลกของเราด้วย และดูเหมือนว่าวันนี้ Google กำลังจะทำให้เรื่องนี้เป็นจริงขึ้นมาครับ ด้วยฟีเจอร์ใหม่ใน Gemini ที่จะเปลี่ยนให้ AI เข้าใจโลกส่วนตัวของเราได้แบบที่ไม่เคยมีมาก่อนเลย เคยเป็นกันไหมครับ เวลาถามอะไร AI ไปเนี่ยคำตอบที่ได้มันก็จะกว้างๆ ไม่ค่อยตรงกับที่เราอยากรู้เป๊ะๆ นั่นก็เพราะว่ามันขาดบริบทส่วนตัวของเราไปนั่นเองครับ แต่ตอนนี้ Gemini กำลังจะเปลี่ยนเกมนี้ไปเลย ด้วยฟีเจอร์ใหม่ที่เรียกว่า Personal Intelligence ที่จะทำให้ AI รู้ใจเรามากขึ้นกว่าเดิมเยอะเลยครับ เอาละครับ วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอะไรบ้าง เราจะเริ่มจากการทำความรู้จักว่าผู้ช่วยที่รู้จักเราเนี่ยมันคืออะไร แล้วไปดูตัวอย่างการใช้งานจริง ๆ กัน จากนั้นจะพูดถึงการเชื่อมต่อแอปต่างๆ ของ Google และที่สำคัญมากๆเลยก็คือ เรื่องความเป็นส่วนตัว ก่อนจะปิดท้ายกันด้วยอนาคตของฟีเจอร์นี้ครับ โอเคครับ มาเริ่มกันที่หัวข้อแรกเลย ไอ้เจ้า Personal Intelligence ที่ว่าเนี่ยหรือความสามารถเฉพาะบุคคล สรุปแล้วมันคืออะไรกันแน่ ถ้าจะอธิบายแบบง่ายที่สุดเลยนะ Personal Intelligence ก็คือฟีเจอร์ที่ให้ Gemini เข้ามาเชื่อมกับแอปของ Google ที่เราใช้ใช้กันอยู่ อย่าง Gmail หรือ Google Photos ได้อย่างปลอดภัย เพื่ออะไรนั่นแหละครับ ก็เพื่อทำให้ Gemini กลายเป็นผู้ช่วยที่ฉลาดแล้วก็รู้ใจเรามากขึ้นไงครับ ลองนึกภาพตามดูสิครับว่ามันจะสะดวกขนาดไหน ถ้า AI สามารถดึงข้อมูลจากอีเมล หรือหารูปที่เราต้องการเพื่อมาช่วยตอบคำถามได้ทันที โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาค้นหาเองเลย พูดแบบนี้อาจจะยังไม่เห็นภาพเนาะ งั้นเรามาลองดูตัวอย่างการใช้งานในชีวิตจริงกันเลยดีกว่าครับว่าฟีเจอร์เนี้ยจะเข้ามาช่วยแก้ปัญหาในชีวิตประจำวันของเราได้ยังไงบ้าง
อ่ะลองนึกภาพตามกันนะครับ สมมุติว่าเรากำลังอยู่ที่ศูนย์บริการรถ ต้องเปลี่ยนยางรถตู้ แต่ อ้าว ลืมซะงั้น ว่ายางมันไซส์อะไร เป็นสถานการณ์ที่เชื่อว่าหลายคนน่าจะเคยเจอใช่ไหมครับ น่าปวดหัวไม่ใช่เล่นเลย
และเนี่ยแหละครับ คือความพีคของมัน คือขั้นแรกเนี่ย Gemini ไม่ได้แค่บอกนะว่ายางไซส์อะไร แต่มันฉลาดไปกว่านั้นอีกครับ มันไปดูรูปจาก Google Photos ของเราตอนไปเที่ยวกับครอบครัว แล้วแนะนำเลยว่าควรใช้ยางสำหรับทุกสภาพอากาศไปเลย ยังครับ ยังไม่หมดแค่นั้น มันยังดึงรีวิวกับราคามาให้ดูด้วยพอไปถึงหน้าเคาน์เตอร์ พนักงานถามหาเลขทะเบียนจำไม่ได้ ก็แค่ถาม Gemini ครับ มันก็ไปหารูปถ่ายมาให้ทันที แล้วที่เด็ดกว่านั้นคือ มันยังไปค้นสเปคขอบล้อจากอีเมลใน Gmail มาให้ได้อีก โอ้โห คือจบครบในที่เดียวจริง ๆ และความสามารถของมันเนี่ยไม่ได้หยุดอยู่แค่เรื่องรถนะครับ เรื่องวางแผนเที่ยวก็ทำได้เหมือนกัน อย่างในตัวอย่างนี้ Gemini สามารถวิเคราะห์ทริปเก่าๆของเราจากทั้งใน Gmail และ Photos เพื่อแนะนำทริปใหม่ที่น่าจะถูกใจเรา แถมยังฉลาดพอที่จะแนะนำกิจกรรมอย่างบอร์ดเกม ให้เอาไปเล่นกันระหว่างทางได้อีกด้วย โอเค พอเห็นแล้วว่ามันทำอะไรได้เจ๋งๆบ้าง คำถามต่อมาก็คือ แล้วเราจะเปิดใช้งานมันยังไงล่ะ หลักๆ เลยเนี่ยหัวใจของมันก็คือการเชื่อมต่อกับแอปที่เราใช้กันเป็นประจำอยู่แล้วครับ ไม่ว่าจะเป็น Gmail Google Photos YouTube หรือแม้แต่ Google Search ซึ่งทั้งหมดนี้เราสามารถเลือกเปิดหรือปิดการเชื่อมต่อได้ตลอดเวลาเลยครับ ส่วนวิธีเปิดใช้งานนี่บอกเลยว่าง่ายมากๆครับ แค่เปิดแอป Gemini ขึ้นมา เข้าไปที่ Setting หรือการตั้งค่า แล้วก็จะเห็นเมนูที่ชื่อว่า Personal Intelligence พอกดเข้าไปปุ๊บ เราก็สามารถเลือกได้เลยว่าจะให้มันเชื่อมกับแอปไหนบ้าง ง่ายๆ แค่นั้นเลย เอาละครับ มาถึงประเด็นที่ผมเชื่อว่าหลายคนน่าจะกังวล และอยากรู้มากที่สุด นั่นก็คือเรื่องความเป็นส่วนตัวข้อมูลของเราจะปลอดภัยไหม อันนี้คือคำยืนยันจาก Google เลยนะครับ ซึ่งสำคัญมาก ๆ เขาบอกว่าข้อมูลใน Gmail หรือรูปใน Google Photos ของเราเนี่ย จะไม่ถูกเอาไปใช้เทรนโมเดล AI โดยตรง พูดง่ายๆก็คือข้อมูลส่วนตัวของเราก็ยังเป็นของเราครับ ไม่ได้ถูกเอาไปเป็นส่วนหนึ่งในสมองของ AI แต่อย่างใด ถ้าจะให้เปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดๆ นะครับ ลองนึกว่า Gemini เนี่ยเป็นเหมือนผู้ช่วยส่วนตัวที่เราอนุญาตให้เขาแอบดูเอกสารของเรา เพื่อหาคำตอบให้เราแค่ตอนนั้นๆ แต่เขาจะไม่ได้จำเนื้อหาทั้งหมดในเอกสารของเราไปใช้กับคนอื่นนะครับ ระบบมันไม่ได้เรียนรู้ว่าเลขทะเบียนรถของเราคืออะไร แต่เรียนรู้วิธีที่จะไปหาข้อมูลนั้นมาจากรูปถ่ายเมื่อเราถามนั่นเองครับ และที่เจ๋งที่สุดเลยก็คือทุกอย่างอยู่ในการควบคุมของเราครับ คือเริ่มแรกเลยเนี่ยฟีเจอร์นี้มันปิดอยู่นะ เราต้องเป็นคนไปเปิดเอง เราเลือกเองได้ว่าจะเชื่อมกับแอปไหน และจะเลิกเชื่อมเมื่อไหร่ก็ได้ ประวัติการแชทก็ลบได้ หรือถ้า Gemini เข้าใจอะไรผิดไป เราก็แก้ไขมันได้เหมือนกัน เรียกว่าอำนาจการตัดสินใจทั้งหมดอยู่ที่เราเต็ม100%ครับ มาถึงส่วนสุดท้ายกันแล้วครับ เรามาดูกันดีกว่าว่าตอนนี้สถานะของฟีเจอร์นี้เป็นยังไง แล้วในอนาคตเราจะคาดหวังอะไรจากมันได้บ้าง ต้องย้ำกันอีกทีนะครับว่าตอนนี้ Personal Intelligence เนี่ยยังเป็นเวอร์ชันเบต้านะ แปลว่าอะไร ก็แปลว่ามันยังอยู่ในช่วงพัฒนานั่นแหละครับ อาจจะมีข้อผิดพลาดหรือตอบอะไรแปลกๆออกมาบ้าง ซึ่งทาง Google เองก็อยากได้feedback จากผู้ใช้งาน เพื่อเอาไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นไปอีกครับ แล้วใครจะได้ใช้บ้างล่ะ คือในช่วงแรกเนี่ยเขาจะทยอยเปิดให้คนที่สมัคร Google AI Pro กับ AI Ultra ในอเมริกา ได้ลองใช้กันก่อนนะครับ เฉพาะบัญชีส่วนตัวนะ ยังไม่รวม Workspace แต่ในอนาคตก็มีแผนที่จะขยายไปยังประเทศอื่นๆ รวมถึงเปิดให้ผู้ใช้งานแบบฟรีได้ใช้ด้วยเหมือนกัน เพราะฉะนั้นใครที่อยู่นอกอเมริกาก็อดใจรอกันอีกนิดนึงนะครับ เชื่อว่าอีกไม่นานเราจะได้ใช้ฟีเจอร์นี้กันแน่นอน สุดท้ายนี้ก็อยากจะทิ้งคำถามชวนคิดไว้นิดนึงครับว่า ในยุคที่ AI กำลังจะเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในชีวิตเราแบบนี้ เราอยากให้ผู้ช่วย AI ของเราเนี่ยรู้จักเราลึกซึ้งแค่ไหน เส้นแบ่งที่พอดีระหว่างความสะดวกสบายกับความเป็นส่วนตัว มันควรจะอยู่ตรงไหนกันแน่ นี่คือบทสนทนาที่สำคัญมากๆ ที่เราทุกคนต้องมาช่วยกันหาคำตอบครับ